Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and
สวัสดีครับผมทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลพันชารีนะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นงานขุดสระเก็บน้ำนะครับ ขนาดหนึ่งงานนะครับ ความลึกห้าเมตรนะครับ ขุดแล้วก็เอาดินมาถมเป็นขอบคันบ่อนะครับ ยกขอบบ่อ ตัวสระนี้นี่หน้ากว้าง สิบหก เมตร คูณ ยี่สิบห้า เมตรครับ สิบหก คูณ ยี่สิบห้า จะเท่ากับหนึ่งงานพอดี เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่าง เป็นแบบตะพักสองชั้นนะครับ ชั้นแรก สอง เมตร แล้วก็ชั้นที่สองก็อีกสองเมตรครับ น้ำที่เห็นก็เป็นน้ำจากใต้ดินนะครับ ใสปิ้งเลยนะครับ ความลึกนะครับ การไล่ระดับความลึกชั้นที่ผมเดินอยู่คือพื้นนาเดิมนะครับ ขุดลงไปเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็เว้นตะพักสองเมตร แล้วก็ลงไปอีกเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ลงไปอีกทีหนึ่งครับ ก็สองชั้นบนก็เท่ากับว่าสามเมตรนะครับ ชั้นล่างก็ขุดลงไปอีกสองเมตรนะครับ แต่ผมก็ขุดให้มันกว่านะครับ กว่าสองเมตรครับ ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ รวมแล้วก็อยู่ประมาณห้าเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ท่อ พี วี ซี นะ ก็วางยืดพยายามจะ ให้มันยืดออกมาเยอะสุดนะครับ ใช้เป็นรถขุดสองคันนะครับ ก็จบงานได้แล้วนะครับ สระน้ำแบบนี้ ความสูงของดินที่ยกขึ้นมาได้นะครับ อยู่ประมาณเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเซนครับ รอบขอบบ่อเนี่ย คือจากพื้นเดิมนะครับ จากพื้นนาเดิมขึ้นมา เดี๋ยวไปดูหลังคันกัน อ่า ตะพักจากฐานของดินนะครับ มาถึงปากสระอยู่ที่เมตรห้าสิบเซนนะครับ อันนี้นี่เป็น น้ำใต้ดินเลยนะครับ ก็ เตรียมรับมือกับเอลนีโญนะครับ ตัวหลังคันขอบสระเนี่ยครับกว้างกว้างอยู่ประมาณสี่เมตรนะครับ ความกว้างสี่เมตร ก็จะตีวนรอบไปเลยนะ ขอบสระเจ้าของ request มาว่าอยากได้มุมโค้งนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ตามสั่งเลยนะครับทำได้ ทุกแบบนะครับ จะเหลี่ยมจะโค้งนะครับ ขอแค่บอกแจ้งมานะครับ เห็นลูกน้องบอกว่าน้ำขึ้นวันละ สักสองเซนได้นะครับ น่าจะผมว่าน่าจะท่วมชั้นสองนี่อยู่นะครับ อ่าท่วมตะพักชั้นแรกน่าจะได้อยู่ ก็เป็นแปลงนานะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใด <coughs> ท่านใดสนใจงานขุดนะครับ ช่วงนี้คิว ว่างนะครับ ไม่ต้องรอคิวนานเป็นเดือนๆเหมือนแต่ก่อนครับ ช่วงหน้าฝนงานจะบางลงแบบนี้นะครับ ไม่ต้องรอคิวนานก็คือได้รถเลยนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ ผมเต่าทีมงานนอการช่างขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ